เปิดเรื่องมาที่สำนักเทียนชิง อาจารย์กำลังสอนนักเรียนทุกคนที่จะเข้าทดสอบเกี่ยวกับวิชาการต่อสู้ มังกร วิชาไฟ วิชาดารา และตัวของอาจารย์เองก็เป็นผู้ใช้วิชามังกร เขาได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของพลังมังกร ด้วยการกลายร่างเป็นครึ่งมังกร และเข้าไปทำลายหินต่อหน้านักเรียนทุกคนทำให้ทุกคนก็อึ้งในความแข็งแกร่งของชายผู้นี้ และชายคนนี้ก็คือพระเอกของเรื่อง เขามีชื่อว่าเย่ชิงเหอ เขาเดินเข้าไปถามอาจารย์ด้วยความสงสัยว่าวิชาดารานั้นแข็งแกร่งไหม แต่อาจารย์นั้นก็ไม่สามารถให้คำตอบกับพระเอกได้ เพราะข้านั้นไม่ใช่ผู้ใช้วิชาดารา แต่ในสมัยก่อนผู้ใช้วิชาดาราแข็งแกร่งมาก หลังจากที่เลิกจากชั้นเรียน นายน้อยอันเย่ก็สั่งให้ทุกคนในชั้นเรียนฟังคำสั่งของเขาเพียงผู้เดียว เพราะเขานั้นเป็นคนของตระกูลระดับสูง เป็นแค่รองเจ้าเมืองเท่านั้น นายน้อยอันเย่มันก็เดินเข้ามาหาพระเอก พร้อมกับเอ่ยปากถามว่าเจ้ามีชื่ออะไรกัน พระเอกตอบไปเลยว่าข้าชื่อเย่ชิงเหอ เมื่อนายน้อยอันเย่เห็นว่าพระเอกไม่มีหางเสียง เขาได้ถีบไปที่ท้องของพระเอกเต็มๆ จากนั้นก็เดินเข้าไปสาวหมัดจนหน้าของพระเอกเต็มไปด้วยบาดแผล ขณะนั้นเอง พระเอกก็ถูกดึงเข้ามาอยู่ในโลกของจิตวิญญาณ เขาได้พบกับทะเลสาบและเริ่มปรากฏมังกรขนาดใหญ่ เจ้ามังกรตัวนี้ได้พุ่งเข้าหาร่างกายพระเอก และภาพก็ตัดกลับมา ขณะที่พระเอกกำลังถูกกระทืบ แม่นางอินได้เข้ามาช่วยพระเอก ซึ่งนางก็เป็นคุณหนูใหญ่ของตระกูลเทียนเหิง นายน้อยอันเย่มันก็เลยยอมปล่อยพระเอกไปก่อน แต่พระเอกต้องคุกเข่าขอโทษมันก่อน ที่ทำให้มันรู้สึกหงุดหงิด ทางด้านของพระเอกก็ไม่ยอมคุกเข่าหรอกนะ เพราะเขาเองมีศักดิ์ศรีมากพอ ต่อให้ตระกูลของเขาจะไม่ได้วิเศษอะไรก็ตาม การกระทำของพระเอกทำให้นายน้อยอันเย่ไม่พอใจ มันก็เลยจะกระทืบพระเอกอีกรอบ แต่โชคดีที่อาจารย์เดินกลับมาทำให้นายน้อยอันเย่ปล่อยพระเอกไปก่อน เมื่ออาจารย์เห็นว่าเย่ชิงเหอบาดเจ็บเขาถามตรงๆเลยว่าเจ้าไปโดนอะไรมา พระเอกตอบกับอาจารย์ไปว่าข้าแค่หกล้ม ซึ่งอาจารย์ก็เหมือนจะดูออก แต่เขาพอเข้าใจอยู่ว่าพระเอกนั้นทำเพื่อปกป้องตระกูล ทุกคนก็เลยปล่อยผ่านและตามอาจารย์ไปเรียนในที่ถัดไป โดยที่นายน้อยอันเย่มันก็สะใจสุดๆ ทางด้านของพระเอกเขานั้นมีความจำแย่ๆ เพราะตระกูลของเขาถูกคนสังหาร เขาจึงไม่อยากให้คนข้างหลังต้องมาเสี่ยง เมื่อทุกคนตามไปแล้ว มีชายคนหนึ่งที่เข้าใจในตัวของพระเอก เขาเชื่อว่าการกระทำของพระเอกนั้นกล้าหาญมาก และชื่อของชายคนนี้ก็คือหลินหง แม้ว่าทั้งสองคนจะไม่ได้รู้จักอะไรกันมากมาย แต่พวกเขาในตอนนี้มีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว คือแข็งแกร่งยิ่งขึ้น จนไม่มีใครสามารถกดขี่ตระกูลของพวกเขาได้อีก ต่อมาอาจารย์ได้พานักเรียนที่เข้าสอบมายังการทดสอบต่อไป เขาได้พามาพบกับรองเจ้าสำนักเทียงชิง โดยการทดสอบที่สองจะเป็นการใช้จิตวิญญาณทำให้หินลอย ถ้าลอยสองก้อนแปลว่าผ่าน ถ้าสามก้อนแปลว่ายอดเยี่ยม ถ้าสี่ก้อนแปลว่าอัจฉริยะ เริ่มการทดสอบนายน้อยอันเย่มันสามารถยกหิวได้สี่ก้อน ถือว่าเป็นอัจฉริยะ แม่นางอินสามารถยกได้ห้าก้อน ลิ้นหงนั้นสามารถยกได้สามก้อน ส่วนพระเอกนั้นยกได้สูงสุดคือหกก้อน ถือเป็นคนที่หาได้ยากมาก เมื่อรองเจ้าสำนักเห็นเช่นนั้น เขาจึงเลือกลูกศิษย์ตรงทั้งสามคน โดยจะเป็นนายน้อยอันเย่ แม่นางอิน และเย่ชิงเหอพระเอกของเรา เมื่อได้รับเลือกแล้ว อาจารย์ได้พาพระเอกไปยังที่พักเพื่ออาศัยอยู่ที่นี่ ส่วนทุกคนที่สอบผ่านจะถูกแยกไปเรียนในที่ต่างๆ ตามที่สำนักจัดเตรียมตามความถนัด ในวันต่อมาของการฝึกพระเอกก็เป็นคนที่ไปสายที่สุดทำให้เขาถูกรองผู้นำสำนักตำหนิตั้งแต่วันแรกเลย ถึงแม้จะเป็นเช่นนี้ อาจารย์ก็ยังมอบหนังสือฝึกวิชาดาราให้กับพระเอก และเขาได้เอ่ยถามกับทั้งสามคนว่าความฝันของพวกเจ้าคืออะไรกัน โดยทั้งสามคนนั้นจะบอกถึงความฝันที่แตกต่างกันนายน้อยอังเย่ต้องการแข็งแกร่งและมีอำนาจเด็ดขาด ส่วนแม่นางอินต้องการเป็นอิสระอยากอยู่อย่างสบายใจ ส่วนพระเอกนั้นต้องการให้ชีวิตของเขาดีขึ้น เพื่อให้ตระกูลได้รับความปลอดภัย ด้วยคำพูดของพระเอกนั้นทำให้แม่นางอินเองก็ถูกใจเขาไม่น้อย เจ็ดวันต่อมาอาจารย์ได้ดูพัฒนาการของทั้งสามคนหลังการฝึกฝน โดยให้ทั้งสามคนต่อยไปที่ท่อนไม้
แม่นางอินกับนายน้อยอันเย่ก็ทำให้ต้นไม้เป็นรอยบุกขนาดใหญ่ แต่เมื่อถึงคิวของพระเอกเขาสามารถต่อยท่อนไม้จนพังและกระเด็นไปไกลทำให้ทุกคนที่เห็นก็รู้สึกว่าพระเอกแข็งแกร่งมาก เมื่อเห็นเช่นนั้น อาจารย์จึงแยกพระเอกไปฝึกแตกต่างจากทั้งสองคน เพราะเขาเป็นผู้ใช้วิชาดาราไม่เหมือนกับทั้งสอง ในวันต่อมาแม่นางอินได้ไปหาพระเอกถึงหอพัก เมื่อพระเอกเปิดประตูต้อนรับนาง นางได้เข้ามาต่อสู้กับพระเอกในทันที เพราะว่านางนั้นอยากรู้ว่าตัวของนางกับเย่ชิงเหอใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน นางได้เข้ามาถีบพระเอกอย่างรวดเร็ว แต่พระเอกนั้นสามารถหลบการโจมตี และใช้มือดึงเสื้อของนางจนขาดทำให้นางเขินไม่น้อย เกือบโดนเห็นอะไรขาวๆแล้ว แถมขาของนางยังได้รับบาดเจ็บจากพลังของพระเอกด้วยทำให้พระเอกต้องรีบไปหายามาทาให้นาง ในวันต่อมาอาจารย์ได้จัดนักเรียนทุกคนที่สอบผ่าน แยกเป็นทีม ขณะนั้นพระเอกก็ได้เจอกับหลินหง เขาพบว่าหลินหงนั้นบาดเจ็บจึงได้ใช้วิชาดารารักษาทำให้เขารู้ว่าหลินหงกำลังประสบปัญหาอะไรบางอย่าง แต่หลินหงนั้นบอกให้เขาเงียบไว้ หลังจากนั้นอาจารย์ได้พาศิษย์ทุกคนเดินข้ามหุบเขามายังสถานที่ทดสอบ ระหว่างนั้นพระเอกก็แอบมองแม่นางอินทำให้นางเองก็แอบเขินไม่น้อย ทางด้านนายน้อยอันเย่มันดูห่าง และส่งสัญญาณให้ลูกน้องของมันเข้ามากระทืบพระเอก เมื่อลูกน้องของมันได้รับคำสั่ง มันเดินเข้ามากระแทกไหล่พระเอกแล้วก็จะกระหน่ำเขา แต่ทันใดนั้นหลินหงได้เข้ามารับหมัดเขาได้บอกไปว่าพวกเจ้าดีแต่รังแกตระกูลเล็กๆ เจ้ากล้าต่อสู้กับเย่ชิงเหอ โดยที่ทุกอย่างไม่เกี่ยวกับตระกูลไหม เพราะหากพวกเจ้าได้รับบาดเจ็บก็เป็นไปได้ที่พวกเจ้าจะโจมตีตระกูลของพวกเรา ด้วยหัวอันฉลาดของหลินหง เขาได้ขอให้อาจารย์และศิษย์ทุกคนเป็นพยานว่า หากใครแพ้หรือชนะจะไม่เกี่ยวกับตระกูล อาจารย์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยตกลงเป็นพยานให้ เปิดการต่อสู้มา ลูกน้องของเจ้านายน้อยอันเย่ได้วิ่งเข้ามาต่อยพระเอกอย่างรวดเร็ว แต่ได้ถูกพระเอกรับการโจมตีไว้อย่างง่ายดาย พร้อมกับต่อยสวนกลับไป จนทำให้มันได้รับบาดเจ็บเพราะความสามารถของพระเอกค่อนข้างสูงมันเลยใช้พลังทั้งหมดเพื่อจะสังหารพระเอกทิ้งแต่ก็ถูกพระเอกจัดการได้อย่างง่ายดายหลังจากจบการต่อสู้ไม่นานพระเอกก็เนื้อหอมเหลือเกินสาวๆสองคนนี้ก็มากอดแขนของพระเอกเพราะอยากรู้ว่าพระเอกทำยังไงถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้เมื่อแม่นางอินเห็นแบบนั้นนางจึงช่วยพระเอกออกมาจากสาวงามสองคนนี้เพราะนางรู้ว่าสองคนนี้รับมือได้ยากและนางเองก็แอบหึงพระเอกเหมือนกันหลังจากนั้นอาจารย์ได้ให้ศิษย์ทุกคนจัดการกับสัตว์ร้ายที่อยู่ในป่าตามลำดับเพื่อวัดความเร็วจนถึงตอนเย็นแม่นางอินได้มาหาพระเอกที่กระโจมสำหรับพักนางก็แอบใช้มีดกรีดขาตัวเองเพื่อมาให้พระเอกรักษาแต่พระเอกนั้นก็ถามกับนางเลยนะว่าท่านไปได้แผลนี้มาจากไหนกันนางก็บอกกับพระเอกเลยว่าเจ้าไม่ต้องรู้หรอกพระเอกก็เลยรักษาให้นางอย่างเลี่ยงไม่ได้ใช้เวลาไม่นานการรักษาก็เสร็จสิ้นทำให้นางก็รู้สึกว่าทำไมมันไวจังนางจึงได้กล่าวขอบคุณและเดินกลับไปที่กระโจมของตัวเองหลังจากที่นางออกไปแล้วหลินหงก็เข้ามาหาพระเอกพร้อมกับแผ่ออร่าจิตสังหารไปที่คนที่อยู่ด้านนอกพระเอกก็สงสัยว่าทำไมเขาทำเช่นนี้กันแต่ก็ได้แต่เก็บไว้ในใจหลินหงเข้ามาขอให้พระเอกรักษาให้เพราะเขาได้รับบาดเจ็บเหมือนกันด้วยความที่เขาไม่ต่างจากเพื่อนสนิทของพระเอกพระเอกก็เลยรักษาให้ในทันทีและในวันนี้เขาก็ขอนอนในกระโจมเดียวกันกับพระเอกในเช้าวันต่อมาอาจารย์ได้พบว่าลูกน้องของเจ้านายน้อยอันเย่ถูกสังหารเจ้านายน้อยอันเย่ที่เห็นแบบนั้นจึงชี้เป้ามาที่พระเอกว่าเป็นคนสังหารคนของเขาอย่างแน่นอนแม่นางอินบอกกับอาจารย์เลยว่าเป็นไปไม่ได้เพราะข้าอยู่กับเขาเมื่อคืนนี้ทำให้นายน้อยอันเย่มันพูดออกมาเลยว่าเจ้ามีคู่หมันอยู่แล้วแต่ไปสุงสิงกับเขาพวกเจ้าคงจะเป็นชู้รักและร่วมมือกันทำเรื่องเลวๆสินะแม่นางนิงที่เป็นเพื่อนสนิทของแม่นางอินนางก็บอกว่าเมื่อคืนข้าเองก็อยู่กับพวกเขาข้าคงจะเป็นชู้รักด้วยสินะนายน้อยอันเย่มันก็ไม่มีอะไรจะพูดทางด้านของอาจารย์ได้บอกว่าเก็บความสงสัยเอาไว้ก่อนรอให้ท่านเจ้าสำนักมาตรวจสอบแต่ไม่นานคนของเขาก็มารายงานว่าสะพานไม้ที่ใช้ข้ามหุบเขามันได้ถูกทำลายไปแล้วเพราะมันเป็นสถานการณ์อันตรายอาจารย์จึงตัดสินให้ศิษย์ทุกคนอยู่ด้วยกันกับอาจารย์จะแบ่งเป็นห้าคนต่อหนึ่งอาจารย์เพราะเกิดเหตุผิดปกติอาจารย์จึงสั่งให้ทุกคนระวังตัวมากขึ้นในวันต่อมาพระเอกกับแม่นางอินก็พากันรีบหนีออกจากกระโจมเพราะพื้นที่รอบๆนั้นได้ถูกทำลายทั้งสองคนวิ่งมาเจอกับคนที่ถูกสังหารอีกสองคน
ในระหว่างนั้นนายน้อยอันเย่มันก็มาเห็นและคิดว่าทั้งสองคนนั้นเป็นคนร้ายมันจะได้ใช้วิชาโจมตีมาที่ทั้งสองคนทันใดนั้นพระเอกได้ใช้วิชาดาราทำลายการโจมตีของมันพร้อมกับบอกให้ทุกคนรู้ว่าข้าพวกเราไม่ได้เป็นคนสังหารพวกนี้แม่นางหนิงที่อยู่กับนายน้อยอันเย่ก็เข้าข้างพวกเขาทั้งสองทำให้นายน้อยอันเย่มันก็เจ็บใจไม่น้อยและเดินจากไปหวังจะแก้แค้นในภายหลัง ทางด้านพระเอกได้พาแม่นางทั้งสองไปหาที่พักใหม่ โดยเขาใช้เป็นถ้ำเพราะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงขาดอาหาร พระเอกเลยออกไปล่าสัตว์โดยปล่อยให้แม่นางทั้งสองรออยู่ในถ้ำระหว่างนั้นแม่นางหนิงก็ถามกับแม่นางอินว่าเจ้าชอบเย่ชิงเหองั้นหรอ แม้จะเป็นความจริงแม่นางอินก็ได้แต่ปฏิเสธ ทางด้านของพระเอกเขานั้นล่ากระต่ายได้มา เขารีบกลับมาทำเป็นอาหาร จนเวลาผ่านไป เพราะความสงสัยแม่นางหนิงคิดว่าแม่นางอินสนใจอะไรในตัวของพระเอกกันนะ นางจึงได้ขอท้าสู้กับพระเอกทำให้ทางด้านของพระเอกก็ไม่มีทางปฏิเสธได้ เขาจึงตอบตกลงต่อสู้ เริ่มการต่อสู้มาแม่นางหนิงได้แปลงร่างเป็นครึ่งมังกร และเข้าไปต่อยพระเอกอย่างรวดเร็ว พระเอกนั้นพยายามตามความเร็วของนาง แต่ก็ยังห่างกันมากทำให้นางเป็นฝ่ายรุกพระเอกอย่างหนักจนเขาแพ้ในกระบวนท่าโจมตีสุดท้าย ตกดึกคืนนี้ทั้งสามคนตัดสินใจไม่ก่อไฟ เพราะอาจทำให้ศัตรูรู้ที่อยู่และเข้ามาโจมตีพวกเขา แต่นั่นก็เป็นข้อผิดพลาดมาก เพราะยิ่งดึกถ้ำแห่งนี้ยิ่งหนาว จนแม่นางทั้งสองเกือบถูกแช่แข็ง พระเอกไม่มีทางเลือก ตัวของเขาและพวกนางจะมาตายในที่แบบนี้ไม่ได้ เขาได้ใช้วิชาดาราสร้างเกราะป้องกันอุณหภูมิเอาไว้ จนทำให้แม่นางทั้งสองรอดจากการถูกแช่แข็ง พอถึงเช้าแม่นางหนิงก็โบะไปที่หน้าของพระเอกหนึ่งที เพราะนางคิดว่าพระเอกนั้นฉวยโอกาส ต่อมาพระเอกสงสัยว่าทำไมถ้ำแห่งนี้ถึงทำให้พวกนางเกือบถูกแช่แข็ง พระเอกจึงพาทั้งสองคนเข้าไปสำรวจ และเขาก็ได้พบกับตรีศูลน้ำแข็ง แม่นางหนิงบอกให้พระเอกไปดูตรีศูลว่ามันเป็นสมบัติหรือเปล่า พระเอกไม่รอช้า เขาได้เข้าไปสัมผัสกับมัน ทันใดนั้นมังกรน้ำแข็งได้ปรากฏตัว มันก็เข้ามาโจมตีพระเอกในทันที พระเอกยังไม่ทันตั้งรับ แม่นางหนิงก็เลยใช้อาวุธของนางโจมตีไปที่มังกรน้ำแข็ง แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ มังกรน้ำแข็งจึงหันไปโจมตีนางจนตกสู่ใต้น้ำที่หนาวเหน็บ พระเอกที่เห็นแบบนั้น เขาได้ใช้พลังระดับสูงสุดเข้าไปต่อยมังกรจนตายในทันที เขาไม่รอช้า เขารีบกระโดดลงไปใต้น้ำเพื่อช่วยแม่นางหนิง
ซึ่งก็ดูเหมือนว่านางจะขาดอากาศหายใจ พระเอกจึงจูบนางเพื่อให้อากาศแก่นาง เมื่อนางได้อากาศหายใจ พระเอกจึงรีบขึ้นมา และพบว่าแม่นางอินก็เกือบจะแข็งตาย เขาจึงรีบพาทั้งสองออกมา และให้ความอบอุ่นจนพวกนางฟื้น แม่นางหนิง นางจำได้ดีว่าพระเอกนั้นจูบนาง และยังเอาเปรียบแม่นางอิน นางจึงบอกให้พระเอกรับผิดชอบต่อพวกนางสองคน พระเอกก็ไม่กล้าหรอกนะ เขาเป็นแค่คนธรรมดา ส่วนพวกนางเป็นถึงตระกูลใหญ่ระดับเจ้าเมือง เขาจึงขอตัวไปเอาตรีศูลกับอาวุธของแม่นางหนิงที่ลืมไว้ แต่ทันทีที่พระเอกจับตรีศูลสัญลักษณ์มังกรก็สถิตอยู่ในแขนของเขา พระเอกจำได้ดีว่าตอนที่ลงไปช่วยแม่นางอิน เขาได้เจอกับแก่นหิมะ เขาจึงเก็บไปด้วย เพราะมันมีค่ามากๆ หลังจากเก็บจนหมด พระเอกรีบออกมาจากถ้ำเพราะกังวลว่าทั้งสองจะตกอยู่ในอันตราย ทางด้านของแม่นางทั้งสอง พวกนางก็เจอกับคนใส่ชุดดำ แม่นางหนิงจึงตามไปตรวจสอบคนคนนั้น นางก็ให้แม่นางอินรอพระเอกอยู่ที่นี่ โดยระหว่างทางนางจะทำสัญลักษณ์ไว้เพื่อให้ทั้งสองคนตามไปทีหลัง พระเอกที่ออกมาก็รับรู้เรื่องทั้งหมดเขาและแม่นางอินรีบตามไปสมทบนางโดยด่วน แต่เมื่อตามมาถึงสุดทางที่นางทิ้งไว้ก็ได้เจอแต่ชายชุดดำที่รออยู่ เขาได้เข้ามาโจมตีพระเอก ทางด้านของพระเอกก็ใช้หมัดสวนกลับไป
เพราะพระเอกนั้นเป็นคนช่างสังเกต เขาจำทุกอย่างได้ และรู้ได้ทันทีว่าคนผู้นี้คืออาจารย์นั่นเอง พระเอกได้ถามไปเลยว่าทำไมท่านถึงทำเช่นนี้ อาจารย์ก็ได้ตอบว่าข้าเกลียดพวกชนชั้นสูง ข้าจึงวางแผนมาเพื่อวันนี้ ภาพก็จะแสดงให้เห็นถึงอดีตของอาจารย์ เขาและภรรยาของเขาถูกทหารที่เป็นคนของชนชั้นสูงจับตัวไว้ พวกมันก็พาภรรยาของเขาไปให้พวกเจ้าเมืองตำแหน่งสูงๆกระหน่ำ เขาก็เลยจะแก้แค้นด้วยการสังหารลูกสาวของพวกชนชั้นสูง และค่อยไปจัดการคนอื่นทีหลัง ทำให้ทางด้านของพระเอกก็เลยต้องต่อสู้กับอาจารย์ เขาได้เข้าประทะกับอาจารย์ด้วยหมัดของเขาทำให้อาจารย์ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่อาจารย์ก็ใช้หมัดมังกรเข้าโจมตีพระเอกด้วยความรวดเร็ว แต่พระเอกได้ใช้พลังของมังกรน้ำแข็งที่สถิตอยู่ในแขนทำให้เขาสามารถป้องกันและโจมตีสวนได้ เป็นฝ่ายพระเอกที่พลิกกลับมาเอาชนะ ทันใดนั้น พวกอาจารย์และเจ้านายน้อยอันเย่ก็มาเจอพอดีทำให้พวกเขาคิดว่าพระเอกเป็นคนร้าย แถมอาจารย์มันก็ตีหน้าเนียน บอกกับพวกอาจารย์คนอื่นว่าถูกพระเอกทำร้ายทำให้อาจารย์คนอื่นหลงเชื่อ และเข้ามาโจมตีพระเอก แต่พระเอกนั้นสามารถจัดการกับพวกอาจารย์ได้อย่างง่ายดาย เปิดจังหวะให้อาจารย์ตัวร้ายหนีไป เพราะพระเอกเอาชนะอาจารย์ทั้งสองคนได้ เขาจึงเข้าไปเตือนเจ้านายน้อยอันเย่ว่าอย่ายุ่งกับตระกูลเขาเด็ดขาด แม้ว่าเจ้าจะใส่ร้ายข้า ข้าไม่ว่า แต่ถ้าหากเจ้ายุ่งกับตระกูลข้า ข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดคนทั้งตระกูลของเจ้า คำพูดของพระเอกก็ทำให้นายน้อยอันเย่รู้สึกหวาดกลัว พูดเสร็จพระเอกก็เดินออกไป เพื่อไปช่วยแม่นางหนิง ทางด้านอาจารย์ทั้งสองที่ได้รับความพ่ายแพ้ เขารู้พอจะรู้สถานการณ์แล้วว่าอาจารย์ตัวร้ายต่างหากที่เป็นคนสังหารลูกศิษย์ ถ้าหากเป็นพระเอกพวกเขาคงไม่รอดแล้ว ต่อมาพระเอกรีบตามหาแม่นางหนิงจนเจอ แล้วพบว่านางกำลังต่อสู้กับวิญญาณหมี พระเอกจึงรีบเข้าไปช่วยจัดการมัน เมื่อวิญญาณหมีถูกจัดการ มันจึงรีบกลับไปหาเจ้านาย พระเอกเลยใช้จังหวะนั้นตามวิญญาณหมีไป จนได้ไปเจอกับชายใส่ชุดดำอีกคนที่เหมือนจะเป็นผู้นำ ซึ่งเขานั้นรู้จักพระเอกเป็นอย่างดี เขาได้ชักชวนให้พระเอกนั้นเข้าร่วมเพื่อกำจัดพวกชนชั้นสูง แต่พระเอกได้ปฏิเสธ ชายชุดดำก็ไม่มีเวลามากพอ เขาได้บอกกับพระเอกว่าเจ้าในตอนนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าอย่างแน่นอน ข้าหวังว่าในอนาคตเจ้าจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ พูดเสร็จชายชุดดำได้จากไป พระเอกกลับมาช่วยแม่นางหนิง รักษาบาดแผล จนเวลาผ่านไปราวหนึ่งชั่วโมง พวกอาจารย์และศิษย์ที่มีชีวิตรอดตกค้างก็ได้ปรากฏตัว เขาได้กล่าวขอโทษกับพระเอกที่เข้าใจผิดทำให้ทางด้านของพระเอกก็ไม่ติดใจอะไร และให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้ ตกดึกนายน้อยอันเย่มันก็เข้ามาหาพระเอกและกล่าวขอโทษที่ล่วงเกิน พระเอกรู้ดีว่ามันคงจะกลัวเขาแล้ว เขาก็บอกกับมันไปเลยว่าข้าจะไม่หาเรื่องเจ้าอีก แต่เจ้าเองก็ต้องไม่มาหาเรื่องข้าอีก นายน้อยอันเย่จึงตอบตกลง หลังจากนั้นเพื่อนทั้งสองคนของพระเอกก็ได้ปรากฏตัวออกมา พวกเขาทั้งสองนั้นปลอดภัยดี แต่มีพิรุธแปลกๆ หลังจากทักทายกันเสร็จพวกเขาก็แยกย้าย และแม่นางทั้งสองเองก็นอนหลับโดยการพิงพระเอก เพราะอยู่กับพระเอกแล้วรู้สึกปลอดภัย พวกนางเลยหลับกันอย่างสบายใจ
ในเช้าวันต่อมา ขณะที่ทุกคนกำลังจะกินกระต่ายย่าง พระเอกได้บอกให้ทุกคนนั้นหยุดก่อน เพราะมีคนใส่ยาพิษในกระต่าย ถ้าหากกินเข้าไปตายแน่นอน โดยมันคือพิษของหญ้ามังกร แต่ก็มีบางสิ่งที่สามารถชำระได้ โดยจะต้องกินพร้อมกับหญ้าเมคาดำ พิษมันถึงจะหักล้าง ทำให้ทุกคนก็สามารถกินกระต่ายย่างได้อย่างปลอดภัย โดยที่หลินหงทำหน้านิ่งเหมือนกับรู้สึกอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นแม่นางทั้งสองได้ขอให้พระเอกพาไปทำธุระส่วนตัว เพราะแม่นางไม่ไว้ใจใคร และกลัวว่าจะเกิดอันตราย พระเอกก็เลยต้องยอมพาพวกนางไป